วัดดอนบ้านหนองกระเทของเราในมื้อนี้นะครับกา
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่พรรณี มาทำบุญจ้ามาทำบุญยกช่อฟ้านำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เวลากาใกล้จะมาทุกขณะนะครับประมาณเก้าโมงนะครับ
ค่ะ ที่วัดอุดรบ้านหนองคอนไทยค่ะตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
เก้าโมงเช้า ได้เลิกได้งามนะครับฉะนั้นกับพี่น้องเราที่มา
เพิ่นยกยกช่อฟ้าโบสถ์นะคะ
ที่วัดแล้วนะครับ มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองหรือว่าผ้าสามสีนะครับในชุดหนึ่งกับห้าสิบบาทนะครับ
นี่แหละค่ะโบสถ์ อุโบสถค่ะ
ในชุดหนึ่งห้าสิบบาทเมื่อท่านบูชาแล้วก็นำผ้าสามสีไปผูกที่
นี่ค่ะ
ช่อฟ้านะครับท่านจะผูกช่อใดก็ได้นะครับ อธิษฐานจิตอธิษฐานใจเอานะครับแผ่นทอง
แม่พรรณี บูชาแผ่นทองบูชาแผ่นทองน้ำเพิ่นแล้ว
ที่ไปติดทองช่อฟ้าก็เรียนเชิญนะครับมาบูชาที่คณะกรรมการก็ได้นะครับ
เนี่ยค่ะโบสถ์ ยกช่อฟ้าค่ะเมื่อนี้ มาทำบุญยกช่อฟ้า
ฮัลโหล ครับก็ขออนุญาตผมมานะครับครับกับคณะกรรมการหรือว่าอปพลนะครับก็ขออนุญาต เฮียงกันด้วยครับไปเขียนรถนะครับดูรถมอเตอร์ไซค์นะครับดูรถไม้ ใต้ต้นไม้นะครับซ้อนๆกันมาหรือว่าผู้ใดเป็นเจ้าของรถ จอดอยู่ใต้ร่มไม้ทางเดินย่างนะครับก็จะไม่จอดทางไหนนะครับด้าน เพื่อนจัดสถานที่เพราะว่าตรงนี้ เสด็จเอาตัวออกมาตั้งให้ผู้คนมาให้ลงทานนะครับตรงนี้ลงทานตัวตั้งบ่พอนะครับเชียร์ออกเลยครับ หรือหรือว่าประชาชนยินสั่งประชาสัมพันธ์แล้วให้พี่น้องงานลูกเจ้าของจอดอยู่หันนะครับ ออกเลยครับไปจอด เดี๋ยวคณะกรรมการเพิ่นจัดระเบียบให้ว่าจอดไซนะครับรถนะครับมอไซค์นะครับเพราะว่าพวกนี้ บุญกับพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านของไทยของหาหมู่กับบ่หน่อยแล้วพี่น้องตำบลกุดตุ้มหรือว่าเดินทางมาจากอำเภออื่นจังหวัดอื่นหมู่บ้านอื่นตำบลอื่นกับคนเสียหลายนะครับมาร่วมทำบุญยกช่อฟ้า ครับหมู่บ้านของเขานะครับก็
นี่สิเป็นนางรำค่ะ
ซึ่งก็สิมามีโรงทานนะให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้กินนะครับก็ก็จะได้เตรียมสถานที่ไว้ให้นะครับครับก็ส่วนผมก็สิมอบหน้าที่ให้เมื่อประชาสัมพันธ์เพื่อติดต่อไปนะครับครับก็ขอขอบคุณครับ
จ้ะ แม่พรรณี พามาเบิ่ง ทางหน้าค่ะด้านหน้าของ ของโบสถ์ของอุโบสถเนาะค่ะเนาะ โบสถ์เพิ่นใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้องเบิ่งรถเข็นมายกช่อฟ้า โบสถ์เพิ่นใหญ่เพิ่นบ้านใหญ่ค่ะ ห้าหมู่เลยค่ะบ้านบ้านเดียวนะคะเพิ่นแยกออกเป็นห้าหมู่ นี่ค่ะพี่น้องด้านหน้า
สลักซื้อลงใต้ฐาน พระประธานในศาลานะครับพระ
พี่น้อง
อุโบสถนะครับ
แม่พรรณีก็ดีใจ
นำติดตามคณะกรรมการได้เลยนะครับ
ได้มาทำบุญนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะยกช่อฟ้าก็บ่ค่อยมีดอกเด้อค่ะ โดนๆค่อยจังสิมีเทื่อนึงค่ะแถวละแวกบ้านเฮาเนาะถ้าอยู่ไกลก็ ไปบ่ได้อันนี้อยู่ใกล้บ้านแม่พรรณีค่ะ
จับยังจับยัง
ไปตำบลเดียวกัน
ผู้ สบายน้ำของนี้ของมหาพระเนี่ย
คนละหมู่บ้าน นี่ค่ะพี่น้อง
กินอยู่ไกลไร
เป็นตาสะอ่อนเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่พบเห็นได้บุญได้กุศลนำกันเด
อ้าวกะเรียนเชิญนะครับพี่น้องบ้านใกล้เรียน้เคียงที่มา
อค่ะ ยกช่อฟ้า
ร่วมทำบุญ
ช่อฟ้านี่เป็นของสูง
ยกช่อฟ้าพระอุโบสถในนี้ครับ
ค่ะเป็นบุญที่สูงสุดค่ะพี่น้อง
ท่านมีสิ่งของสิ่งใดที่จะมาถวายแด่พระพุทธเจ้าหรือว่ามาเข้าร่วมพิธีไม่ว่าจะเไม่ผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนำมาได้ในวางตัวแทนพิธีของเรานะครับได้เวลาแล้วก็
แต่สะออนค่ะพี่น้องค่ะ
ท่านพระพุทธเจ้าเพิ่นก็จะได้ ทำพิธีสวดนะครับ
เออได้มาทำบุญทำกุศลน้ำเพิ่น
มาถึงมาถึงร่างกาย บูชาดอกไม้ธูปเทียนผ้าสามสีเพื่อจะไปผูกที่ช่อฟ้านะครับก็ที่กองด้วยการของเรานะครับชุดละห้าสิบบาทนะครับ
ปะรำพิธี อันนั้นโบสถ์หลังเก่าค่ะนี่โบสถ์หลังเก่าค่ะพี่น้อง
ถือว่าทำได้ ถือว่าจะได้จะได้อย่างไรนะครับการทำบุญนะครับ
โบสถ์หลังเก่าก็ทรุดโทรมแล้วเพิ่นก็เลยสร้างใหม่ค่ะ
ไปแจ้งทั้งคุณครับผมทั้งผู้ใหญ่บ้านคุณแจ้งทั้งคุณครับ ตามกำลังศรัทธานะครับร่วมเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ ตอนนี้ พระภิกษุสงฆ์ ทำพิธีสวดมนต์ค่ะ ก่อนที่ยกช่อฟ้าเนาะค่ะเนาะแม่พรรณีก็เลย
ยัมปิชังนลปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขายิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายัง
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องได้ สาธุน้ำค่ะ
ชยทัชคณตุรังคณสุกรพุทธังปฏิหพยากติปาชยชยมุนนมุขยาคาทินาเสนาวิภูคุณสุตระติชยชยสุขา สุขาชีวิชยชยธรณีทะเลสตาสุชย ชยชยธรณีสาสติ
พี่น้องจ้าเพิ่นทำพิธียกช่อฟ้าแล้วจ้า แต่ว่าหากบ่ให้ หากบ่ให้ญาติโยมออกไปให้นั่งอยู่ในเต็นท์ค่ะ ดึงดึงสายสิญจน์ค่ะค่ะ จับสายสิญจน์นะคะขึ้นไปแล้วช่อฟ้าค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะขอให้ได้บุญได้กุศลน้ำกันเด้อสาธุสาธุสาธุ บุญค่ะขึ้นไปแล้วช่อฟ้า พี่น้องผู้พบเห็นได้บุญช่องแม่พาชมได้บุญได้กุศลน้ำกันเด้อ ขึ้นไปแล้วช่อฟ้าขึ้นไปแล้วค่ะ
วังตวัง โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปะ สีเสปตวิโภ
สาธุสาธุ
กเว สัพพพุทธานังภะคะวะโตปโมทติสุนาคาตังสุปังคลังสุปปาตังสุโหติ สุเยตัง มจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจา
สาธุค่ะ
กัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต
ซื้อกระดิ่ง ค่ะซื้อกระดิ่ง อัน แขวนไว้ในช่อฟ้าค่ะ
ปทัก ขินานิกัตวานลพันตาเทปทักขิเนจยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมะ
ค่ะ
คะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสตวิโตกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง
สาธุเด้อให้พี่น้อง
คาปโต
สุผู้สุคนได้บุญได้กุศลใน
ปโมทติสุนาคาตังสุมังค
นำการยกช่อฟ้าครั้งนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
ลังสุปาปาตังสุโห
ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนได้บุญได้กุศลนำกันเด้
ติตังสุข โต สุโม โตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินัง
อจ้า
ขินานิกัตตวานลพันธ
ค่ะ
เทปทากิเนจยันโตโพธิยาโมเล
บุญกุศลครั้งนี้ ได้แก่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนที่พบเห็นได้มาทำบุญยกช่อฟ้านำกันเด้อค่ะ
สัก ยานังนันทิวัฒ โน เอวังตวัง
ค่ะแม่พรรณีก็ขอจบคลิปนี้
จโย โหหิจย
ยกช่อฟ้านี่ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
สุจยมังคะเล อป ราชิตปัลลังเก
จ้า
เสปทวิโภ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ
คะเล อภิเส เก
สวัสดีค่ะ
สัพพพุทธานัง